มาตรฐานการผลิตอาหารกระป๋องจะอยู่ภายใต้มาตรฐาน ISO ซึ่งคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และต้องใช้การ protect ในแสงอากาศและเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ โดยการผนึกอาหารกระป๋องจะคำนึงถึงการใช้วัสดุและการใช้สารเคมีในการเคลือบค่ะ มาตรฐานบรรจุภัณฑ์กระป๋องที่เหมาะกับอาหาร หรือ Packaging Specification 1. แผ่นโลหะ 2. สารเคลือบป้องกัน โดยการเลือกใช้แผ่นโลหะ จะมีทั้งแบบ
There must be some way out of here.
เคลือบดีบุก และแบบเคลือบ ด้วยโครเมียม เหล็กที่เคลือบด้วยดีบุกจะมีซัลเฟอร์ผสมและเหมาะสำหรับการบรรจุอาหารประเภทโปรตีน
Feeling so great. No, I can't escape.
เช่นเนื้อสัตว์ ไข่ และบรรจุผัก ส่วนน้ำนมจะใช้ในเหล็กที่มีดีบุกและเคลือบด้วยแลกเกอร์
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape.
ปัญหาที่ต้องระวังสารตกค้างในอาหารกระป๋อง ซึ่งเป็นอาหารเคลือบประเภทแลกเกอร์ มี 3 ชนิดที่ต้องระวัง คือ BADGE BFDGE NOGE ซึ่งระบุไว้ในกฎหมายของยุโรปในปัจจุบันค่ะ เหล็กที่เคลือบด้วยโครเมียมจะเหมาะกับการบรรจุเครื่องดื่ม โครเมียมหรืออลูมิเนียมจะมีสารที่ให้คุณภาพคล้ายๆอลลอย และจะมีคุณภาพในการบรรจุน้ำอัดลม เครื่องดื่มต่างๆ